หลังจากที่ cleansing เสร็จเรียบร้อย สครับก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการพอกหน้า ด้วยน้องกาแฟ V Coffee V Coffee หนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำมะนาวสองช้อนชา และก็โยเกิร์ตอีกสองช้อนชา หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปอีกแบบจุกๆก็คือหนึ่งช้อนชาพรุนๆไปเลย แล้วก็โคเรทุกอย่างให้เข้ากันจนกลายเป็นเนื้อเนียนละเอียดน่าจะนำมาพอกหน้าค่ะทุกคน
และนี่คือสภาพหน้าที่เราทำการ เอ่อ ผลัดเซลล์ผิวด้วยการใช้ V Coffee ผสมกันกับน้ำตาลทรายแดงละเอียดที่ใช้สำหรับในการขัดหน้าโดยเฉพาะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว พอล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาด มันก็จะมีความเงาเงาด้วยว่ามันมีส่วนผสมของวิตามินอ ีจากน้ำมันมะพร้าวแบบจัดเต็ม แล้วก็มีความสะอาด มีผิวที่ลื่น เพราะฉะนั้นแล้วอันดับต่อไปก็ต้องเป็นการพอกหน้า ตัวนี้เป็นสูตรพอกหน้าที่ช่วยในการลดฝ้ากระจุดด่างดำแบบธรรมชาติ คือมีส่วนผสมของกาแฟ โยเกิร์ต น้ำผึ้ง มันจะชะลอการเกิดฝ้ากระ แล้วก็ชะลอริ้วรอยได้ดี แล้วทำให้ผิวเราอุ้มน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้น นี่ เวลาพอกเนื้อก็จะเนียนละเอียดคือน่าพอกมากๆจ้ะ กลิ่นก็จะหอมกาแฟนิดๆ ได้ความเป็นสมุนไพรของตังถังเช่า เห็ดหลินจือ นี่ แล้วบรรดาสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในตัวกาแฟ V Coffee เนาะ นี่แหละทำไมเจ๊ไก่ถึงกาแฟ ทำไมถึงต้องเลือกกาแฟมาพอกหน้า ถ้ามันมีส่วนผสมของสมุนไพร คือมันได้ครบจบในที่เดียว นี่ ได้ทั้งล้างสารพิษข้างในร่างกาย ทั้งล้างสารพิษบนใบหน้าของเรา นวดลงไปก่อนสักประมาณ สองถึงสาม นาที นี่ เดี๋ยวเจ๊ไก่จะนวดก่อนนะแล้วก็พอกไว้ต่อเลยนะ แบบนี้พอกอีกประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวมาดูกันว่า ยี่สิบ นาทีแล้วน่าจะแห้งขนาดไหนค่ะทุกคน และเมื่อน้องกาแฟที่เราทำการพอกหน้าครบเวลา ยี่สิบ นาที ก็จะมีความตึงกระชับบนใบหน้าของเรามากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาล้างให้ดูกันเลยว่า หลังจากที่เราผ่านการ cleansing สครับผิวแล้วถึงขั้นตอนการพอกหน้า เมื่อจะล้างหน้าออกแล้วจะเป็นยังไง มันนิ่ม มีความ มันมีแบบความนิ่ม เห็นไหม หน้าใสคูณสองเลยจ้ะทุกคนหลังจากที่มันใสอยู่แล้วอ่ะ มันจะแลดูแบบสุขภาพดี เห็นไหม อมชมพูนิดๆ เพื่อความสะอาดนะคะทุกคน หลังจากเราพอกหน้าทุกครั้ง เราต้องใช้สบู่ล้างหน้า หรือว่าโฟมล้างหน้าเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับตัวนี้คือเลือกเป็นสบู่หน้าเงา สบู่หน้าเงาทับทิมผสมเมือกหอยทาก ใส่ถุงตีฟอง แล้วก็นำมาถูที่มือของเราแบบนี้ แล้วก็ถูเบาๆบนหน้า กลิ่นน้องคือหอม เด็กสามารถใช้ได้นะ ตัวเนี้ย ความเป็นเมือกหอยทาก เวลาที่เราใส่ถุงตีฟอง มันจะมีแบบเมือกขาวๆ แต่ทำไมเราถึงไม่ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่เลย แต่ว่าฟองน้องจะน้อยนิดนึง แต่มันจะใช้ได้นาน ถ้าเกิดเราใส่ถุงตีฟองแบบนี้เนาะ <laughs> ฟองมันเยอะ มันออกเยอะเนาะ มันก็จะหมดเร็ว แต่ฟองมันจะเยอะเหมือนฟองโฟมอะ แล้วฟองน้องจะนุ่มมาก ไม่แสบตานะ มันช่วยลดสิวฝ้ากระ สบู่ที่เราใช้ มันก็ต้องประสานกับสิ่งที่เราพอก สิ่งที่เรากิน ทุกอย่างมันจะประสานกัน แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม อืม มันได้ความนุ่ม ความเนียนของผิวเขา นี่ เดี๋ยวล้างสบู่ก่อน เยอะมาก ฟองมันเยอะ แนะนำถ้าใครว่างอ่ะ ลองทำ ทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งได้นะ สำหรับสูตรนี้ สำหรับคนที่ว่างไม่มีเวลา คนที่บ่มีเวลา มีแค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ ลองใช้วันหยุดของพี่ให้เป็นประโยชน์ด้วยการดูแลผิวหน้าของเรา เห็นบ่ เปลี่ยนจากผิวโทรมๆกลายเป็นผิวใสๆได้ตั้งแต่ครั้งแรก